ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง พวกเราทำใจไว้แล้วน้องชายใบเตย เผยถ้าไม่รอดคดี อาจเงินไม่พอประกันตัว น้องชายใบเตยเผยหากถูกสั่งฟ้องคดี Forex 3D อาจเงินไม่พอประกันตัว คงยื่นประกันไม่ได้ หากพรุ่งนี้ไม่รอดก็คือไม่รอด เราทำใจไว้แล้ว วันที่ 9 เมษายน 66 ดีเจแมน พัฒนพล พร้อมด้วยใบเตยสุธีวรรณเปิดใจออกสื่อเป็นครั้งแรกเล่าหมดทุกข้อสงสัยหลัง DSI ส่งสำนวนคดี Forex สั่งฟ้องในความผิดฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก่อนฟังคำสั่งอัยการในวันที่ 10 เมษายนนี้ ด้านน้องชายใบเตย เผยหากต้องใช้เงินประกันตัวจำนวนมาก ก็คงต้องยื่นประกันไม่ได้ โดยนายชาญวิทย์ทวีสินผู้จัดการส่วนตัวของใบเตย และในฐานะน้องชายกล่าวว่า ส่วนสาเหตุที่มีการเลื่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนก่อนหน้านี้นั้น ที่เราช้า เพราะการขอรายการเดินบัญชีสเตทเมนต์จากธนาคารในระยะเวลาย้อนหลัง 4-5 ปี ปกติแล้วธนาคารจะไม่สามารถดำเนินการได้ จึงทำให้ต้องไปสำนักงานใหญ่แทน ทั้งนี้ในวันพรุ่งนี้ 10 เมษายน 66 เรามีการเตรียมหลักฐานยื่นขอประกันตัวชั่วคราวไว้ ถ้าจำนวนมันเกินที่เรามี หากถูกสั่งฟ้องก็คงยื่นประกันไม่ได้ เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น เราทำใจอยู่แล้ว เห็นตัวอย่างมาแล้วไม่มีใครรอด วันนี้จึงคิดว่าเป็นเวลาเหมาะสมที่จะพูด เพราะที่ผ่านมาเราได้พยายามรวบรวมหลักฐานครบถ้วน และวันนี้เราต้องการพูดให้คนที่ยังเชื่อและรักเราได้ฟังและได้ยิน หากพรุ่งนี้ไม่รอดก็คือไม่รอด เราทำใจไว้แล้ว ด้านนายอมรกุศลทนายความกล่าวว่า กรณีที่ก่อนหน้านี้ทั้งดีเจแมนและใบเตยไม่ได้ตอบคำถามแต่ต้นเพราะเราต้องแสวงหาพยานหลักฐานก่อนพูด ต้องมีหลักฐานพูดข้อเท็จจริง เราเคารพกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด แม้เกิดอะไรขึ้น พร้อมยืนยันในข้อเท็จจริงที่มี เราเชื่อมั่นในพยานหลักฐานว่าทั้งคู่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน ในส่วนของใบเตยได้กล่าวด้วยว่า ที่เคยระบุไปว่าไม่เกี่ยวข้องเรื่องการเงินนั้น เพราะเราไม่เกี่ยวกับเส้นทางการเงินจากบริษัทโดยตรง ไม่ได้เปอร์เซ็นต์สักบาทเดียว ส่วนเส้นทางการเงินที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษแจ้งมาคือ ยอดเงิน 900,000 บาท จากนายอภิรักษ์ซึ่งโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารของตนมี 3 รายการคือ 1. ยอดกระเป๋า 5.5 แสนบาท 2. ยอดค่าตั๋วเครื่องบิน 3 ยอดเงินที่เราโอนกลับคืน ให้อดีตภรรยานายอภิรักษ์ เพราะเขารูดบัตรซื้อของให้เราก่อน เราจึงต้องคืนเงินไป ส่วนดีเจแมนมีแต่ค่าเช่าพระ 4 องค์ราคา 13 ล้านบาท ในระยะเวลา 4 ปี มันก็มีแค่นั้น ทั้งนี้พยานหลักฐานทั้งหมดนี้ เราได้ยื่นทั้งพยานบุคคล พยานเอกสารลายลักษณ์อักษรไปหมดแล้ว ใบเตยกล่าวต่อว่า เราไปเที่ยวเมืองนอกตั้งแต่ปี 2013 ไปเท่าที่เรามีกำลังในการเที่ยวก่อนจะมารู้จักนายอภิรักษ์และธุรกิจ Forex 3D ตนอยากบอกสังคมบอกแฟนคลับสื่อมวลชนที่เห็นตนมาตั้งแต่ 14 ปีที่แล้ว ในวันที่ 19 สิงหาคม 65 ที่ตนและดีเจแมนเข้ารับทราบข้อกล่าวหานั้น เป็นวันเดียวกับที่เราหมดสัญญากับ RS และมีงานคอนเสิร์ตเหลือ 2 งานคือพัทยากับนครศรีธรรมราช ซึ่งสิ่งที่เราชี้แจงเรื่องรายได้ เราอยู่กับบริษัท RS มา 17 ปี มันจะเป็นไปไม่ได้ที่เงินตนจะมาจาก Forex 3D จึงอยากบอกว่าเสียใจมากที่เราทำอาชีพสุจริตเป็นศิลปินลูกทุ่ง แต่วันนี้มาโดนข้อหาฉ้อโกงประชาชน เราผิดหวังในตัวเองมากๆ เลยอยากให้ทุกคนได้รับฟังความจริงจากฝั่งเราบ้าง ที่เราร้องไห้ในรายการ เพราะตัวเราเจอเรื่องและครอบครัวทุกคนได้รับผลกระทบ และตนได้รับผลกระทบมากสุด เพราะเป็นแม่คนด้วย ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นตนไม่ได้ทำสิ่งที่ถนัดเลย งานไม่ได้ทำตั้งแต่ 19 สิงหาคม 65 ที่ถูกกล่าวหาไม่มีข่าวดี คนรอบตัวทยอยถูกจับ เราเสียใจในหลายๆเรื่อง และก็อยากให้แฟนคลับมองใบเตยกับแมนว่าไม่ได้เป็นคนโลภในเรื่องนี้ หรือหวังรวยมีเงินในการทำงานหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริต ผิดกฎหมาย เพราะเราทำงานในวงการมาจากความสุจริตทั้งหมด ด้านดีเจแมนกล่าวด้วยว่าในวันพรุ่งนี้ 10 เมษายน เราไม่ทราบว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร แต่มีน้องโทรศัพท์ให้เตรียมหลักทรัพย์ และถ้าเกิดอะไรขึ้น ขอให้การที่เราได้ชี้แจงในวันนี้ เพื่อต้องการโอกาสในการต่อสู้ ที่ผ่านมาเราไม่เคยหนีและไปตามเวลานัดหมายตลอดให้ความร่วมมืออย่างดี ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนจนชั้นอัยการ เราสู้ด้วยความจริงมาตลอด และจะดูว่าความจริงจะปกป้องเราหรือไม่ ส่วนที่กังวลตอนนี้คือ หากมีการสั่งฟ้อง เรากลัวว่าเราจะไม่ได้รับความยุติธรรม จึงขอแค่ได้ประกันตัวมาสู้ข้างนอก เห็นคนรอบข้างถูกจับเราเสียใจเครียดถูกสังคมประณาม เวลาข่าวออกมันรุนแรง ทุกอย่างทำให้เราดูเป็นอาชญากร ซึ่งมันหนักมากสำหรับ 9 เดือนนี้ เราถูกแคนเซิลงานพิธีกรภาพยนตร์ทำให้ต้องหารายได้จากช่องทางอื่นแทนแต่เราเข้าใจ เพราะเรากำลังอยู่ระหว่างการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ดีเจแมนกล่าวอีกว่าเราห่วงลูกสาวเรามาก เราทำคอนเทนต์เราก็ห่วงเรื่องสปอนเซอร์และสายตาคนอื่น อีกทั้งคอมเมนต์ที่ส่งผลต่อเด็กคนหนึ่งที่จะเติบโตในอนาคต หาก search ข่าวก็จะเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งๆที่เป็นการกล่าวหา อย่างไรคงต้องเป็นดุลพินิจจากพนักงานอัยการ และหลังจากวันพรุ่งนี้ สิ่งที่ทำร้ายเรามาทั้งหมด หากมีการพิสูจน์แล้วว่าเราสองคนบริสุทธิ์ เราทั้งคู่จะขอความยุติธรรมคืน ด้วยการขอใช้กฎหมายกับบางคนที่ทำร้ายครอบครัวเรา ซึ่งเราได้รวบรวมไว้แล้ว 2 ปี ขอขอบคุณทีนิวค่ะ